สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆ คนด้วยนะครับ วันนี้กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี สำหรับวันนี้นะครับก็วันที่ 28 มิถุนายนนะครับ เมื่อเช้านี้เองผมกำลังจะตัดสินใจเข้าซื้อนะครับ แต่ปรากฏว่า รูปแบบกราฟเมื่อเช้านี้ไม่เอื้อเลยนะครับ ไม่สามารถจริงๆที่จะเข้าซื้อได้นะครับ ในแต่ละเหรียญที่เล็งๆเอาไว้นะครับ เมื่อคืนนี้ที่ได้ บอกไปนะครับว่าเหรียญที่น่าสนใจก็จะมี ยูนิแล้วก็เมติกนะครับ แต่พอช่วงบ่ายครับมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูสิบวกไป 4.17% นะครับ บวกไป 5.5% ก็งงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ราคาเดี๋ยวลองไปไล่ดูนะครับ บิตคอยน์ก่อนนะฮะ ในช่วง 7 โมงเมื่อเช้านี้นะครับ 28 นะฮะ 7 โมงเมื่อเช้านี้ ราคาร่วงลงมานะครับ ราคาร่วงลงมาตั้งแต่ช่วง 1 ทุ่มนะครับ ถึง 5 ทุ่มเนี่ยร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ คงไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมาตึ้งนะครับ เนี่ยก็คือช่วงประมาณ 7 โมง 8 โมง 9 โมงเนี่ย ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งมาตอนนี้นะครับ 2 ทุ่มเนาะ ราคายกขึ้นมาเรื่อยๆครับ 1 2 3 นะครับ แท่งนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะปิด ที่ เท่าไหร่นะครับ และสามารถที่จะทะลุเส้น EMA 55 ได้หรือไม่นะครับ ราวๆ 21,200 US นะครับ ต่อ 1 Bitcoin อันนี้เราพูดถึง Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ Time Frame Day ยังไม่มีสัญญาณใดๆนะครับ ในการเข้าเล่นจริงๆแล้ว แบบนี้เล่นไปก็เสี่ยงพอสมควรเหมือนกันนะครับ เล่นไปก็เสี่ยงพอสมควรเหมือนกัน แต่การเล่น 4 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ต้องเฝ้ากราฟทุกๆ 4 ชั่วโมง จะเป็นช่วงเวลา 1 ทุ่ม 5 ทุ่ม ตี 3 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็ 11 โมง แล้วก็บ่าย 3 แล้วก็ 1 ทุ่มครับ จะเป็นทุกๆ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง วันหนึ่ง 7 ครั้งที่เราจะต้องเปิดกราฟวิเคราะห์กราฟดูนะครับ ก็ พอทรงมาแบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่น่าเข้าเล่นอีกรอบหนึ่งจากตอนแรกที่แบบมันน่าจะทะลุแล้วกับโดนตบลงมาโดนตบลงมาก็คือแนวต้านตรงนี้นะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มันขึ้นไปก็ล่วงขึ้นไปก็ล่วงนะ ต่อน่ากังวลอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขีดเส้นอะไรให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะหาเครื่องมือก่อน จะใช้เส้นอะไรดีเนาะ ตึ๊ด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 เส้นโค้ง เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับแป๊บเดียว ตึ๊ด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  ไม่มี ไม่ใช่ โอเคนะครับ นี่1นะครับ แล้วก็ยกมา2ยกมา3นะครับ ยกมา4ยกมา5มาตรงนี้นะครับ โอเคก็ถือว่ากราฟทรงยังดีอยู่นะครับ คือยังไงเนี่ยครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะ1 2นะครับ3ถือว่าโอเคอยู่นะครับทรงยังดีอยู่ยังไม่เสียทรงสักเท่าไหร่นะครับมีโอกาสที่จะดีดขึ้นมาได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมจะรอจังหวะจากเส้น EMA 55 ก่อนแต่ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับในเหรียญที่เราเล็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ นี่เหมือนจะตัดขึ้นแล้วช่วงหนึ่งแต่ก็ยังนะครับอันนี้น่าจะรอเป็นช่วง5ทุ่มหรือไม่ก็7โมงเช้าพรุ่งนี้ทีเดียวเลยนะครับที่น่าจะมีสัญญาณเข้านะกับยูนี้4ชั่วโมงเนี่ยเล่นกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าเข้าซื้อได้นะครับเป้าในการขาย โอ้หายากมากนะครับหายากมาก เนื่องจากว่า มันก็อยู่แค่ตรงนี้ครับ 6.13 ฉะนั้นถ้ารอสัญญาณชัดกว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้อีกนะครับ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูเมติกหน่อยครับตัวที่เราเล็งไว้เมื่อวานนี้ RSI กำลังจะตัดเห็นไหมฮะสัญญาณกำลังจะยกขึ้น เนี่ยทะลุเส้น200นี้ขึ้นได้นะครับก็คือซื้อได้แล้วล่ะนะครับแล้วก็รอขายที่ 0.78 นะครับนี่เมติกเล่นได้เลยนะครับ7โมงเช้าพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ไปดู7โมงเมื่อเช้านี้ครับเป็นยังไงเห็นไหม หลุดลงมานะครับใครจะไปกล้าเข้าแต่ว่าพอปิดแท่งปุ๊บมันก็รับไว้ได้อยู่นะครับรับไว้ได้อยู่แต่สัญญาณอะไรต่างๆยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวรอจุดแบบนี้นะครับจุดสีเขียวที่จะตัดขึ้น RSI ตัดแล้วนะครับฉะนั้นเดี๋ยวน่าจะทะลุ EMA 200 นะครับหรือว่า 0.56 US เนี่ยนะครับเส้นสีเหลืองนี้นะครับทะลุตรงนี้1นะครับ RSI ตัด2ครับ MACD ค่าซ้อมตัด3ครับ3สัญญาณ confirm พร้อมกันอย่างนี้นะครับนี่ริบบิ้นเขียวก็เกิดขึ้นแล้วนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะผมจัดแน่นอนครับ1ใช้งบสัก600 US นะครับหรือว่า 20,000 บาทนะครับสำหรับการเปิดออเดอร์ long นะครับ leverage 50 เท่าของเหรียญเมติกนะครับเหรียญเมติก จริงๆเท่าที่ดูตรงนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไร ผิดพลาดแล้วนะครับเท่าที่ผมดูตรงนี้นะ คือเข้าตรงนี้เสี่ยงพอสมควรบอกเลยเพราะว่าสัญญาณยังไม่ confirm แต่ว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับเท่าที่ดู เดี๋ยวผมไล่ดู time frame อื่นๆนิดนึง โอเคนะครับ ยกแล้วก็ย่อลงมาแล้วเตรียมจะยกขึ้นต่อ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดแล้วครับ Matic ผมว่าน่าสนใจนะ อ่ะ จัดดีกว่า นะครับ จะชักช้าอยู่ใหญ่ ผมว่าผมจัดแล้วล่ะนะครับ Matic ตัวเดียวเลย ไม่ต้องไปวิเคราะห์ตัวอื่นละ ลิงก์นี่ก็น่าสนนะเดี๋ยว <laughs> พอบอกไม่วิเคราะห์ตัวอื่น ตัวอื่นน่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย อ่ะ เดี๋ยวผม login แป๊บเดียว น่าจะเปิด future นะครับฝั่ง long นะครับ 242199 โอเค เดี๋ยวดูลิงก์หน่อย เนี่ยลิงก์ตัดไปแล้วนะครับ ราคาดีดขึ้นไป <coughs> ชนแล้วก็ล่วงลงมานะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อมีแน่นอน <coughs> ลิงก์ก็รอ take profit ได้สูงพอสมควรนะครับ นี่น่าสนใจเลย เดี๋ยวดูเร็วๆก่อนนะเทียต้านะครับ ก็คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน เป้าราคาอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าสูงพอสมควร ยูนี้เนี่ยน่าสนแต่ว่าเป้ามันใกล้ไปหน่อยนะครับ คือมันมาไกลแล้วนั่นเองนะ ตัดลงมาด้านล่างก่อน Fantom นี้ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ริบบิ้นเขียวแล้วนะครับ มีการย่อลงมา เนี่ยได้เลยนะครับเนี่ย BNB ก็ พอได้อยู่นะครับ แต่ว่า RSI ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ MACD คัสซอมใช้ได้อยู่นะครับกำลังจะตัดขึ้น แต่ว่าเลื่อนลงมาหน่อย Avail นี้น่าจะสวยกว่าเยอะเลยนะครับ กราฟโอเค ตัดพอดีเป๊ะนะครับ Ethereum BNB เนี่ยมันเป็นเหรียญใหญ่นะครับ ไม่เหมาะกับการซิ่งสักเท่าไหร่ AVAX หรือ Avalanche นะครับ ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้ ยกขึ้นไป XLM ก็ถ้าดูเหมือนจะตัดขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ก็อยู่ใต้ตรงนี้ไปก่อน ฉะนั้นถ้าผมไล่ดูลำดับเนี่ย แน่นอนครับ เหรียญที่เป็น chain ใหญ่ๆนะครับ เราต้องจัดขึ้นมาไว้ก่อนอยู่แล้วแบบนี้นะครับ Avalanche แบบนี้Avail นี่ก็เป็นDeFi ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Chainlink นะครับ แล้วก็ Theta XLM Stellar นะครับ นี่แหละ นี่คือลำดับที่ผม วางเอาไว้นะครับ นี่เมื่อกี้ 5 4% 5% ย่อมาเหลือ 3.6 น่าเก็บอยู่นะ อ่ะ ชักช้าอยู่ใหญ่ เฮฮัชชา จัดไปสิครับ รออะไร เอาทุนเท่าไหร่ดี 462 ตอนนี้นะครับที่โอนเข้ามา ผมเช็คก่อน ผมทุ่มให้กับการเล่น future 70,000 ครับ ตอนนี้เงินอยู่ใน Binance นะครับ บัญชีแรกนะครับ 70,000 แล้วก็ตัว Spot ตอนนี้ยังไม่เล่นก่อนนะครับ เก็บไว้อีกบัญชีหนึ่งก่อน นี่เหลืออีก 1,500 เดี๋ยวใครโอนมา เอาแค่นี้ก่อน 462 นะครับ 10% ก็คือ 46 US นะครับ 46 US อ่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้สัก เผื่อนะครับ เผื่อสัญญาณมันยังไม่ confirm เนาะ สัญญาณยังไม่ confirm นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวรอ confirm พรุ่งนี้เช้าให้ซื้อเพิ่มก็ไม่ใช่น่าเกลียดนะครับ ใครซื้อเพิ่มอีก 16 US วันนี้ซื้อ 30 ก่อน ก็รูดเลยครับ Matic USDT รูด เวลารูดนะครับ รูด เราดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับ นี่ 60 69 US นะครับ ซึ่งมันเราซื้อแค่ 10%ก็คือเอาแค่ 30 นะ จริงๆแล้วเราต้องการ 42 แต่วันนี้ผมขอ 30 ก่อน ตึ๊ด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 โอเค 30 ยากจังเลย เอา 32 นี่แหละ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ leverage 50 นะครับ close เปิด order long ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยฮะ Matic เดี๋ยวเราจะไปวัดกันนะ เวลาซื้อแล้วคือผมจะไม่มาเปิดกราฟดูแบบบ่อยๆนะครับ มากดซื้อขายอะไรเงี้ยไม่นะครับ จะตั้งขายอัตโนมัติเลยนะ ราคาเข้าซื้อตอนนี้นะครับ 0.548 0.54 แล้วกันนะ 0.54 อันนี้ 55 อ่ะ วางเส้นราคา ลองเส้นสีเขียวปรับเป็นเส้นปะนะครับ นี้เทคนิคผมเลยนะ 0.54 ตึ๊บ โอเค 0.549 โอเค ได้แล้วนะครับ นี่คือราคา Matic ใน time frame 4 ชั่วโมง นี่อย่างนี้ครับ น่าเล่นอยู่พอสมควร เพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวผมจะขีดกราฟให้ดูนะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยแล้วเนี่ย นี่จะว่าจับมือเทรดก็ว่าได้นะครับ อย่างนี้เนี่ย อ่ะ นี่ครับ ตึ้ง 1 2 3 นะครับ 4 5 อย่างนี้ มันอาจจะไม่ได้ ดิ่งอย่างนี้นะครับ ไม่ได้แบบตั้งขนานเดอย่างนี้ก็อาจจะใช้เวลาไปก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็คือเห็นไหมฮะ low ที่1นะครับ ยกขึ้นไปปั๊บ low ที่2สูงขึ้นเห็นไหมครับ ยกขึ้นไป low ที่3สูงขึ้น และยิ่งเวลาเราซื้อเนี่ยครับนี่จำไว้เลยครับจำไว้เลยว่า เวลาเราซื้อนะครับ ให้รอมันผ่านแนวรับไปก่อน บางคนบอกเอ้ยแนวรับอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแนวรับอยู่ตรงนี้พอชนปุ๊บซื้อปุ๊บซื้อปั๊บเลย ใครจะไปรู้ครับว่ามันจะรับอยู่ไม่อยู่ มันอาจจะร่วงหลุดมาอีกเยอะก็ได้สุดท้ายแล้วเราก็จะถัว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 ไม่มีที่สิ้นสุด หลักการเวลาซื้อให้มันลงมาที่แนวรับแล้วพออยู่แล้วมันกลับตัวขึ้นอย่างเงี้ย ซื้อช่วงจังหวะแบบนี้นะครับ แท่งสองแท่งอย่างเงี้ยได้แต่จริงๆตรงนี้ยังไม่ซื้อด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างเล่นชัวร์แต่ว่าโอเค มันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ เท่าที่ดูเสียดายมากลิงก์นะครับโอ้ยขึ้นแรงพอสมควรนะไม่เป็นไร เอา Matic ก็น่าจะโอเคนะครับ ทีนี้ เวลาเราเห็นราคามันลงมาพักอย่างนี้ครับ เราสามารถเล่นง่ายเลยก็คือเรานี่ครับ เส้น EMA ด้านล่างนี้เลย หรือว่าเอาตรงนี้ไส้นี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นเส้นขาดทุนของเรา เป็นตัวตัดขาดทุนของเราเลยครับ เนี่ย ได้เลย 0.5068 นะครับ นี่จุดขาดทุนเลยนะ 0.5068 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าราคาร่วงเยอะๆ เราตัดขาดทุนแค่ตรงนี้ เราขาดทุนไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปตั้งค่าให้ดูว่าขาดทุนเนี่ยจะขาดทุนประมาณเท่าไหร่ แล้วก็นี่คือตัวกำไรนะครับ ที่ผมจะวางไว้ ไกลนะ ต้องยอมรับว่าไกลพอสมควร เดี๋ยวดูก่อน โอ้ หลายซ้อน หลายซ้อนนะ หลายซ้อน เอาใกล้ๆก่อนดีกว่า โอเค เอาที่ไฮตรงนี้นะครับ ที่มันเคยไปถึงเส้นสีน้ำเงินแล้วกัน โอเคฉะนั้นผมจะตั้งแล้วนะครับ 0.5068 นะครับ แล้วก็ 6855 นะครับ 5068 6855 ตั้งเลยครับ นี่ทำกำไรนะ 0.6855 0.5068 5068 6855 โอเค เหมือนซื้อหวยเลยเนาะ ถ้าขาดทุน 115 US ครับ ราคาจะร่วงลงมาที่ไส้ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราผิดทางครับ ถ้ามันหลุดนี่ มันจะเป็น pattern ขาลงเลย ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยครับ ดูนะ ซึ่ง ตึ้งแล้วก็ตึ้งแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่มันจะเป็นรูปนี้เลย นะครับนั้นถ้ามันหลุดเส้นนี้แสดงว่าเราพลาด ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับงั้นเราก็ขาดทุนแค่ตรงนี้ ไม่ต้องไหลมาลึกตรงนี้ไม่ต้องรอให้พอร์ตแตกนะครับ นั่นคือสไตล์ของผมนะ ก็นี่แหละ ขาดทุน 115 ได้กำไร 377 นะครับ ตอนนี้ใช้ทุนแค่ 30 US เนาะเปิด เนี่ยปิดตรงนี้ก็ได้แล้วครับ 500-600 บาท <laughs> แต่ว่าไม่ได้เอาแค่นี้ไง เงิน 500-600 บาทนี่ไม่กี่นาทีเองเห็นไหมฮะถ้ามันถูกทางอ่ะเนาะแล้วก็ไหลตามน้ำไปเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมมัน4%กว่าแล้วมันย่อไปเหลือ 3 แล้วผมรีบเก็บได้ตรงนี้ ก็รอจังหวะแบบนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นของ 15 นาที 4 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องรอ 5 ทุ่มนะครับ ผมเชื่อว่า RSI ตรงนี้น่าจะตัดขึ้นแล้วล่ะนะครับ แล้วก็มาจริงๆ RSI ตรงนี้ดูยากนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่เฮ้ยมันจะตัดขึ้นแล้วก็หลอกลงได้อีกนะครับ แต่ว่า เราเชื่อมั่นใน MACD คาซอมแล้วก็ CDC นะครับที่เป็นริบบิ้นเขียวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลยทำให้ผมตัดสินใจได้ ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลย ถ้าซื้อเมื่อเช้านี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วยอมรับจริงๆ 7 โมงเมื่อเช้านี้ มันไม่กล้า มันหลุดอ่ะมันหลุดอ่ะนะครับ สัญญาณยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ก็นี่แหละฮะ10 เหรียญเนี่ยยังคงเกาะอยู่อย่างนี้นะครับ ไปอีก 3 วัน 5 วันหลังจากนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าพรุ่งนี้ confirm ทุกเหรียญเนี่ยจริงๆก็ทุกเหรียญก็สามารถเข้าซื้อได้พร้อมกันเลย แต่ว่าตอนนี้ผมเข้าซื้อในไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะซื้อเพิ่มอีกนะครับ ถ้าสัญญาณมันถูกต้องนะ คือไม่ผมไม่ได้ถัวนะครับผมเล่นไม้เดียวนะครับ พอกำไรชัวร์แล้วซื้อเพิ่มเข้าไปอีก อันนี้ไม่ได้เรียกว่าการถัวนะครับเนาะก็จะซื้อให้อีกเป็น 40 46 US นะครับตอนนี้ 30 นะครับต้องการ 46 นะครับ ก็คือ 10%จากเงินทุนที่เอาลงมานะครับ 462 US นะครับ ก็เหรียญเดียวอันเดียวจบนะครับ เอาชัวร์ๆอันเดียวไปเลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียส และทีนี้ก็นอนหลับให้สบาย เนื่องจากว่าเราตั้งราคา นะครับ SL กับ TP ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะกำไรขาดทุนตั้งไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ก็ รออย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องทำอะไรให้มันมากมายนะครับ นี่คือสไตล์การเทรดนะครับ future เนี่ยวัดดวงครับเหมือนเราซื้อหวย เราซื้อเสร็จแล้วทีนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ รอหวยออกอย่างเดียวว่าจะขาดทุน 115 US หรือจะได้กำไร377 US เห็นไหมครับ แล้วก็นอนเลยไม่ต้องเปิดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้มันเป็นไปนะครับ10 ครั้งเราชนะตลาดให้ได้ 5-6 ครั้งเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่า 5-6 ครั้งที่ผมชนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมชนะ 377 แพ้ 115 แสดงว่าเวลาเรา แพ้ 3 ครั้งเราชนะครั้งเดียวมัน cover หมดเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิด 10 ครั้งคุณชนะ 6 ครั้งในตลาดเนี่ย แล้วคุณแพ้แค่ 4 แพ้แค่100 100 100แต่ชนะ 300 300 300 300เนี่ย พอหารบวกลบคูณหารกันแล้ว เราก็จะชนะตลาด เราก็จะได้กำไรอยู่ดีนะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูกันให้ดีแล้วกัน แต่ว่าในการตั้งค่าทั้งหมดนี้ มันไม่ได้เกิดจากการคาดเดา มันเกิดจากประสบการณ์นะครับ เกิดจากการอ่าน indicator เกิดจากการวิเคราะห์บิตคอยน์มาแล้วนะครับว่าโอเค ราคามันลงมาสุดแล้วนะ เกิดจากการติดตามข่าวแล้วก็คัดกรองเหรียญนะครับของกระเป๋าวาฬนะครับหรือว่า whale ต่างๆ ที่เขาถือครองเหรียญจำนวนมากที่สุดเนี่ย10 เหรียญเนี่ยครับคือ 10 เหรียญที่พวกวาฬหรือว่า นักลงทุนรายใหญ่นะครับเขาให้ความสนใจแล้วก็ซื้อขายกันเป็นเหรียญ top 10 เหรียญและกลุ่มแรกๆนะครับ ก็เลย list เข้ามาในตรงนี้ ฉะนั้นทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่การคาดเดา ไม่ใช่การเทรดมั่วๆนะครับ แต่มันคือการคัดกรองอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ มั่นใจเลยนะครับ ผมไม่ใช่ กูรูที่วิเคราะห์อย่างเดียวแล้วไม่ action นะครับ ผม action มาเยอะมากนะครับ แล้วผมมาวิเคราะห์ให้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าผมเทรด100นะครับ ผมนำเสนอแค่ 10 ความรู้ประสบการณ์เทคนิคของผมมี100ผมนำเสนอแค่ 10นะครับ แต่ในหลาย ๆ ช่องทางที่ผมไปติดตามเนี่ย โอ้โห ไม่เทรดเลย แต่บอกให้คนอื่นเทรดบอกให้คนอื่นเทรดแต่ตัวเองไม่เทรดเลยนะครับทำหน้าที่เป็นกูรูกูรูอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าไม้นี้ผมเจ็บ ผมก็เจ็บ 115 US แต่ถ้าผมได้ก็ 377 US หมื่นกว่าบาท ก็มารอลุ้นกันนะครับใน คาดการไว้นะครับ คิดว่าสักประมาณ 10 แท่ง 10 แท่งก็คือ 40 ชั่วโมงนะครับ วันครึ่ง นะวัน 2 วันประมาณนี้อ่ะ2วัน 48 ชั่วโมง 2 วันนะครับ 7 แท่งนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อาจจะมีการยกขึ้นนิดนึงแล้วย่อ แล้วค่อยยกรอบที่ 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นผมก็วางราคาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะจริงๆ อยากวางที่ตรงนี้เลย แต่ว่าไกลเกินไปนะครับ ไกลเกินไปขี้เกียจรอนะครับ เล่นชัวร์ไว้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะพอได้เป็น เคล็ดลับเล็กๆนะครับ ผมแอบใส่เทคนิคไว้มากมายในการไลฟ์ทุกๆไลฟ์อยู่แล้วนะครับ ลองจับ ประเด็นให้ได้กันดู แล้วก็สำหรับ Matic ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะ เสี่ยงลุ้นๆไปพร้อมกันนะ อันนี้ไม่ได้มาชี้ชวนนะ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับใน วันที่ 1 จริงๆไม่แน่ใจว่าจะได้มาไลฟ์เมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตามทางหน้าเพจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ข้อมูลไปให้แล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้ก็ติดภารกิจงานนะครับอีเวนต์ต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ต้องเดินสายนิดหนึ่งนะครับ ช่วงนี้กำลังอู้ฟู่ขอกอบโกยหน่อยแล้วกันเนาะส่วนเรื่องของการเทรดก็ยังคงเทรดต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับใน Future ส่วนฝั่ง Spot รอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เงินก้อนใหญ่อย่าเพิ่งเอามาเล่น มีแสนเอามาเทรดแค่หมื่นตอนนี้เตือนแล้วนะครับ ผมเตือนแล้วนะ มีเงินแสนมาเทรดแค่หมื่น มีเงินหมื่นมาเทรดแค่พันนะครับใน Future เอามาแค่ 10%ของเงินทั้งหมดที่คุณมีในการลงทุนก็พอนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ